ดีค่ะ ยายใสพามาเบิ่งดอกหว่านบ้านยายใสเนาะค่ะเนาะ ดอกหว่านชนิดนี้ก็จำชื่อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฮู้แต่ว่าเป็นหว่านที่สวยงามหลาย สีสวย หวานชมพูขาวค่ะ ออกดอกสี่ดอกเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้นะค่ะ ลำต้นสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ลำต้นของเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ เป็นจั่งซี้มา อันนี้ใบ ใบเด้อค่ะเด้อ ใบจะเป็นขาวเขียว เอ้ย เขียว แล้วมีเส้นขาวอยู่ตรงกลางเนาะค่ะเนาะ หัวของเพิ่นสิเป็นส่ำๆ หอมหัวใหญ่เนาะนะคะเนาะ หอมหัวใหญ่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หัวของเพิ่นค่ะ งาม โอ้ย ยายใสอันนั้นไว้ บ่ให้สูญพันธุ์ค่ะ ยายใสฮักหลาย พันธุ์นี้ก็ได้ สีงามหวานสดใสสุด มองเท่าใดก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ้านยายใสปลูกไว้ก็หลากหลายอย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าหว่านชนิดนี้เป็นหว่านที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งที่ยายใสมักหลายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ